ปลานีตฟาร์ม ชื่อที่ใส่ความประณีตใส่ใจ ผลิตและจัดจำหน่ายอะมิโนปลาทะเลตราปลานีตฟาร์ม ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับพืชที่ผ่านกระบวนการผลิตปราศจากสารเคมี ได้รับหมายเลขการจดอนุสิทธิบัตร ดีต่อพืชผักผลไม้ ไม่มีสารตกค้าง ปลอดภัยต่อผู้ใช้ผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม ให้พืชผักของคุณสัมผัสความเป็นปลานีตฟาร์มได้แล้ววันนี้ ที่ปลานีตฟาร์ม 094 804 0606 หรือเพจปลานีตฟาร์ม และเว็บไซต์ www.planitseafood.com
สวัสดีครับ ช่วงโควิด -19 ระบาดแบบนี้ คุณพร้อมรับมือแค่ไหนกันครับ
หน้ากากอนามัย พร้อมค่ะ
หน้ากากผ้าพร้อมครับ
เจลล้างมือ พร้อมค่ะ
สบู่ล้างมือ พร้อมครับ
อาหารปรุงสุกสดใหม่พร้อมค่ะ
ช้อนชามภาชนะส่วนตัว พร้อมครับ
พร้อมเพรียงแบบนี้ปลอดภัยหายห่วงจากเชื้อโควิด และอย่าลืมเว้นระยะห่างระหว่างกัน 1-2 เมตร ไม่อยู่ชิดไม่ติดเชื้อนะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุ มอ.หาดใหญ่ FM 88 MHz
วิทยุ มอ.หาดใหญ่ PSU Broadcast ดริปทุกประเด็น เบลนทุกกระทู้ เสิร์ฟเข้าสู่สภากาแฟ
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ รายการสภากาแฟสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่นะคะ ประจำวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 สภาสุขภาพนะคะเทนรุณแสงละอองค่ะ
สวัสดีครับบัญชรวิเชียรศรีครับ
ค่ะ
คุณอรุณรู้สึกอื่นไปนะครับตะกี้นี้
อะไรนะ
อื่นไปตะกี้
อื่นไปเหรอคะอื่นไปหรือหืนไป
เน็ตคุณอรุณรัตน์มันนิ่งๆไปเมื่อตะกี้
อ๋อเหรอคะอะไรที่ดิฉันยังไม่ได้พูดคะดิฉันจะได้พูดใหม่
ครับ จริงๆครับผมได้ยินตรงที่แนะนำตัวแหละ แต่คุณอรุณรัตน์บอกวันที่วันเดือนปีไปแล้วไม่เป็นไร
อ๋อ
ทุกคนรู้
ค่ะวันนี้วันที่3นะคะ วันที่20นะคะ ที่จะหมดเขตร่วมกิจกรรมแจก เป็นกรดอะมิโนนะคะเป็นอาหารบำรุงพืชนะคะ จะเป็นผัก จะเป็นไม้ดอก จะเป็นไม้ผลนะคะ ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งอะมิโนปลาทะเลสำหรับพืชเนี่ยก็เป็นค่ะ
ครับ
ได้
แม้แต่ไม้ใช้สอยที่ระยะกำลังเติบโตนะอยากจะให้ตัวเรียวผมก็เชื่อว่ามีประโยชน์ได้เช่นเดียวกันเพราะว่ามันเป็นการช่วยให้เจริญเติบโตได้ดีขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นกิจกรรมปลานีตฟาร์มชวนปลูกนะคะซึ่งจะแจกนะคะอะมิโนปลาทะเลสาพืช1ขวดขนาด1ลิตรแล้วก็ สถานีนะคะก็ขอสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ซึ่งได้สนับสนุนจากน้ำดื่มวีโมด้วยแล้วก็แจกไปให้ด้วยคนละ2ซองนะคะกติกาก็คือกดติดตามถูกใจเพจสถานีวิทยุ
ครับ
มอ.หาดใหญ่ไปค้นหาใน Facebook ได้เลยนะคะแล้วก็ไปกดติดตามถูกใจปลานีตฟาร์มปลานีตฟาร์มปอปลาลอลิงสระอา ให้คุณไปถ่ายรูปพืชที่คุณจะเอาอะมิโนไปใช้อ่ะแล้วก็ไปโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวแต่ให้ตั้งค่าเป็นสาธารณะ
ครับ
แล้วก็ติด Hashtag นะคะปลานีตฟาร์มและ PSU Broadcast ทำครบ3ข้อแล้วก็ส่งหลักฐานมาแสดงใต้โพสต์นะคะตอนนี้เราตั้งโพสต์กิจกรรมนี้เอาไว้เป็นโพสต์แรกของเพจของสถานีนะคะ อยู่ต่างจังหวัดเราก็ส่งให้ถึงที่นะคะรอรับได้เลยแล้วส่งขนส่งเอกชนให้ถ้าอยู่หาดใหญ่อยากจะมา เจอหน้า สถานีเจอหน้าคนจัดรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะมารับเองนะคะก็มารับเองได้หรือถ้าอยู่ต่างจังหวัดให้เราส่งเราก็ส่งให้นะคะกิจกรรมนี้ร่วมสนุกได้จนถึง 20 กุมภาพันธ์ประกาศผลวันที่ 21 กุมภาพันธ์ทั้งหมดมี 18 ชุดด้วยกันค่ะ กรดอะมิโนพืชนี่ก็
ครับผม
ขวดขนาด1ลิตรนะคะขวดใหญ่ใช้ได้นานเลยเพราะว่า1ฝาผสมได้น้ำตั้ง20
ครับ
ลิตรนะคะค่ะ
ใช่
ค่ะค่ะ
ลองดูนะครับเผื่อว่าจะสนใจปลูกนะครับคุณอรุณรัตน์
ค่ะ
คุณมยุรีพยายามส่งข้อมูลเข้ามาเพื่อจะคุณมยุรีพยายามส่งข้อมูลเข้ามาเพื่อจะ
ค่ะ อะไร ว่า เพื่อจะอะไรคะ
มา ร่วมกิจกรรมนะฮะขอรับ ผลิตภัณฑ์ด้วยนะไม่รู้จะพิจารณาผ่านไหม
<laughs> ของดิฉันเนี่ยคือดิฉันยังใช้ไม่หมดค่ะให้คนอื่นค่ะให้หนึ่งลิตรคุณบัญชามันก่อนที่คุณสุเทพให้ไปของคุณบัญชาก็ยังไม่หมดนะเพราะมันใช้เยอะใช้ได้นานนะคะค่ะ
ครับ เยอะครับใช่ได้เยอะครับครับตอนนี้ผมเป็นหนึ่งขีดพ่นเดี๋ยวถามวิทยากรเราปลูกผักบ้างไหมสนใจบ้างไหม
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
<laughs> เราจะได้ร่วมกิจกรรมเอาแจกด้วยนะ วันนี้เป็นสภาสุขภาพนะคะวันนี้เราคุยนะคะกับวิทยากรสองท่านผ่านระบบซูมเหมือนเดิมนะคะแล้วก็วันนี้เราคุยเรื่องนะคะดิฉันการป้องกันแผลกดทับในผู้ป่วยไขสันหลังบาดเจ็บนะคะวันนี้คุยกับแพทย์หญิงตุลยาดิษณีเวชอาจารย์ประจำสาขาวิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สวัสดีค่ะคุณหมอคะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็สวัสดีคุณดวงกมลพงศ์ศรีโรจน์นะคะพยาบาลวิชาชีพฝ่ายบริการพยาบาลนะคะของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
อืม การป้องกันแผลกดทับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราคุยเรื่องการ
ปลูกผักไหมครับ
ปลูกต้นไม้
เราต้องหาปลูกผัก
<laughs> อุตส่าห์ถามไว้ตะกี้นี้ครับ
ค่ะได้ปลูก ที่บ้านมีต้นไม้ค่ะ
มีต้นไม้ไม่มันไม่ต้องผักก็ได้อาจจะคุณหมออาจจะปลูกบอนสีไม้ดอกไม้ด่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ ปลูกไม้ดอกหรือไม้ผล
มีไม้ดอกแล้วก็
ค่ะ อืม
ไม้ใบค่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นคนปลูกเองเลยไม่ค่อยรู้จักเยอะเท่าไหร่
อืม
ค่ะ
ถ้าสนใจลองร่วมสนุกได้ครับ
คือ เราร่วมสนุกกันได้นะคะเรามีอะมิโนพืชนะคะมาแจกนะคะวันนี้เราคุยเรื่องการป้องกันแผลกดทับในผู้ป่วยไขสันหลังบาดเจ็บเอ๊ะผู้ป่วยที่เขาไขสันหลังบาดเจ็บเนี่ยต้นทางของอาการเนี่ย
ได้ค่ะได้
มันเกิดเพราะอะไรคะเพราะว่าเขาเป็นโรคอะไรหรือเกิดภาวะอะไรกับผู้ป่วยคะค่ะ
เกิดได้หลายอย่างค่ะไขสันหลังบาดเจ็บเนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดได้จากการเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็เกิด มีกระดูกหักนะคะแล้วก็ทำให้ไอตัวกระดูกหักเนี่ยไปโดนไขสันหลัง ค่ะหรือกระดูกไม่ได้หักไปโดนไขสันหลังแต่ไขสันหลังได้รับการกระทบกระเทือนก็มีเหมือนกันอันนี้เป็นจากอุบัติเหตุค่ะในส่วนของสาเหตุที่ไม่ใช่อุบัติเหตุก็อย่างเช่นก้อนเนื้อ มีเรื่องของเส้น มีการขาดเลือดนะคะหรือว่ามีเรื่องของตัว มี ระบบภูมิคุ้มกันมีปัญหาไปกระทบต่อตัวไขสันหลังค่ะ อันนี้ได้ยินชัดเจนใช่ไหมคะ
อ๋อ ได้ยินค่ะได้ยินค่ะค่ะ
ได้ยินครับ
แล้วก็
อ่า
มันเกิดปัญหาได้โอ้แทบหลากหลายโรคมากที่จะเป็นเหมือนเป็นผลพวงจากโรคหลัก ทำให้เกิดปัญหาภาวะนี้อะค่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็หมายถึงว่านี่คือเป็นสภาวะที่ผู้ป่วยเนี่ยได้รับการเขาเรียกว่าได้รับการรักษาแล้วเรามาดูแลหรือว่ายังไงคะคะคุณหมอคะค่ะ
โรคหลักอย่างเช่นสมมติว่ากระดูกสันหลังหักใช่ไหมคะก็จะมีการรักษากระดูกสันหลังหักแล้วแต่ตัวไขสันหลังเนี่ย
ค่ะ
มันจะยังไม่หายทันทีเหมือนคล้ายๆเส้นประสาทบาดเจ็บอะค่ะแต่ตัวนี้มันเป็นแกนหลักของ เส้นประสาทส่วนปลายค่ะมันจะฟื้นตัว ได้ไม่ได้เร็วมากแล้วก็ระดับการฟื้นตัวจะแตกต่างกันแต่ละสาเหตุแต่ละบุคคลปัจจัยค่อนข้างหลากหลายค่ะ
อ๋อคือการฟื้นตัวขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าต้นทางที่สาเหตุเขาเรียกว่าความรุนแรงของการบาดเจ็บ
ค่ะ
แล้วก็สภาวะอายุและสภาพของผู้ป่วยคนนั้นด้วยอย่างนั้นไหมคะ
ด้วยหลายอย่างปัจจัยมันหลากหลายมากค่ะในการหายจากไขสันหลังบาดเจ็บค่ะ
ค่ะ อ๋อ
มันค่อนข้างจะน้อย มันไม่ ส่วนตัวจำเปอร์เซ็นต์ได้ในประเทศไทยไม่มีสถิติชัดเจนว่าพอไขสันหลังบาดเจ็บแล้วจะกลับมา เดินได้ปกติเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นนั้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วใช้ระยะเวลาเท่าไหร่มันยังไม่มีการศึกษาตรงนี้ค่ะ เพราะว่าปัจจัยมันค่อนข้างหลากหลายทำการศึกษาค่อนข้างยากที่จะตอบได้ชัดเจนค่ะ
อืมค่ะ อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นยิ่งเขายิ่งฟื้นฟูใช้ระยะเวลายาวนานในการฟื้นฟูเนี่ย เรื่องการป้องกันแผลกดทับนี่คือเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องดูแลใช่ไหมคะค่ะ
มากสำคัญมาก ใช่ค่ะสำคัญมากค่ะ
อ๋อ ค่ะถ้างั้นแผลกดทับเกิดจากอะไรคะทำไม คำว่าแผลกดทับเนี่ยมันคือภาวะอะไรและมันเกิดขึ้นได้ยังไงเพราะอะไรคะค่ะ
ไหมคะ ค่ะ ได้ค่ะขออนุญาต
ค่ะ แชร์ภาพแชร์สไลด์ได้นะคะคุณหมอคะ
ถ้า มีสไลด์นะคะก็คือเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะแต่ว่าเนื้อหาจะไม่ได้เยอะมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือมันก็จะมีปัจจัยเสี่ยงนะคะคือเราพูดถึงคนไข้ที่เป็นไขสันหลังบาดเจ็บเนี่ย ก็แผลกดทับไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะคนไข้ไขสันหลังบาดเจ็บนะคะแผลกดทับเกิดขึ้นได้กับแทบจะทุกคนเลยที่มีปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ก็คือปัจจัยภายในเนี่ย ถ้าความรู้สึกตัวลดลง หรือว่าความรู้สึกที่ผิวหนังลดลง การไหลเวียนเลือดที่ลดลงแล้วก็ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวตัวค่ะ กล้ามเนื้อลีบขาดสารอาหารอันนี้ปัจจัยภายในเนี่ยมีผลทำให้เกิดแผลกดทับได้
อืม
นะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นปัจจัยภายนอกเนี่ยถ้า แรงกดทับมันเยอะคือพื้นผิวที่นอนอยู่อะค่ะหรือนั่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีปัญหาทำให้เกิดแผลได้หรือมีแรงเฉือนเยอะนะคะหรือว่าตัวผิวหนังเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องความชุ่มชื้นแล้วก็อุณหภูมิที่ไม่คงที่ของผิวหนังนะคะก็อาจจะทำให้เกิดได้
ครับ
ทีนี้พอพูดถึงว่ากลไกมันเกิดได้ยังไงนะคะที่เมื่อกี้ถามก็คือว่าพอความรู้สึกลดลงการเคลื่อนไหวตัวลดลงเนี่ย
อืม
แรงกดทับที่มันเยอะอะค่ะมันเวลาเรานอนอย่างเงี้ยค่ะนอนเฉยๆเนี่ยก็จะมีปุ่มกระดูก ตามตัวแล้วแต่ท่านอนนะคะถ้าเป็นท่านอนหงายเนี่ยก็จะแบบมีแรงกดลักษณะนี้นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็คนที่ ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงพวกเนี้ยก็จะคนไข้ก็จะรู้สึกว่าเคลื่อนไหวตัวเองไม่ได้แล้วก็เวลาผู้ดูแล คนดูแลเนี่ยก็เคลื่อนย้ายตัวผู้ป่วยเนี่ยค่ะก็จะยกไม่ไหวส่วนใหญ่ก็คือไม่ไหวกันทั้งนั้นนะคะก็จะใช้วิธีลากถ้าลากเนี่ยก็จะมีเรื่องแรงเฉือน ที่ผิวหนังตามมาด้วยนะคะลักษณะเนี้ยค่ะ
อา
แรงเฉือนแรงเสียดสีเนี่ยก็จะทำให้เกิดแผลคือมันไม่ใช่แค่แรงกดในแนวดิ่งอย่างเดียวมันเป็นแรงในแนวราบร่วมด้วยที่ต้องตระหนักไว้อะค่ะ
อา อืม
แล้วก็ถ้าสมมติไม่ได้นอนอย่างเดียวเราให้นั่งรถเข็นนะคะนั่งรถเข็นเสร็จก็ขอโทษนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะถ้านั่งรถเข็นเนี่ยก็จะนั่งแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
สังเกตว่าจะมีปุ่มกระดูกเนี่ยค่ะสัมผัสกับตัวรถเข็นเหมือนกันไม่ใช่แค่เป็น คือต่อให้มันเป็นผ้ามันก็จะมีแบบติดกับโครงเหล็กที่มันแข็งๆเหมือนกันนะคะตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีแรงกดเหมือนกันต่อให้เรานั่ง ได้ไม่ใช่นอนอย่างเดียวนะคะ พอแรงกดแล้วคนไข้ที่ มีความเสี่ยงเนี่ยก็จะไม่ได้นั่งได้สบายๆไม่ได้นั่งได้ตรงแบบเหมือนเรานั่งตรงหลังเบาะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ มันก็จะมีการไหล
อืม
เกิดการไหลตัวนั่งสักพักหนึ่งตัวเริ่มคูเริ่มไหลลงไปแล้วนะคะมันก็จะเกิดแรงเฉือนเกิดขึ้นเหมือนกัน
อืม
แล้วก็แรงเสียดสีเกิดขึ้นเช่นกันด้วยอันนี้มันก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิด
อ๋อ
การเกิดแผลกดทับขึ้นนะคะ
ครับ
ประมาณ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะนอนนานหรือนั่งนาน
ค่ะ
หรือว่าถ้าพูดโดยภาพรวมก็คือกลุ่มผู้ป่วยที่มีภาวะติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ลุกขึ้นยืนเดินเองไม่ได้ เป็นกลุ่มที่มีภาวะเสี่ยงสำหรับเรื่องนี้
ใช่ค่ะ บางคนอาจจะ
อืม
ช่วยเหลือตัวเองได้ระดับหนึ่งแต่ขาอ่อนแรงเขาก็จะนั่งรถเข็นเยอะเขาก็จะเข็นไปไหนมาไหนได้เองแต่ว่าแผลกดทับที่บริเวณสะโพกเวลานั่งรถเข็นเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดีด้วยเนื่องจากความรู้สึกตัวความรู้สึกที่ผิวหนังลดลงค่ะ
อื
อืเพราะว่า
มค่ะ
ถ้าเป็นคนธรรมดาจะต้องพยายามขยับตัวถ้ารู้สึกว่ามันเจ็บเพราะกดทับนานเกินไป
มันจะเมื่อยใช่ค่ะมันจะปุ่มอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะสักพักนึงจะนั่งนานไม่ได้อยู่แล้ว
เนื้อชามันเจ็บเนาะ อ๋อแต่ว่าเขาไม่รู้สึก
ค่ะ
อืม ครับผม
อืมค่ะค่ะอ้าวทีนี้นะคะแล้วการป้องและภาวะเดี๋ยวนะคะมันต้องนานขนาดไหนคะหมอคะมัน เพราะว่าบาง
ที่จะเกิดปัญหา
ใช่ที่จะเกิดปัญหาเนี่ยนะคะเพราะว่าถ้าดูเผินเผินถ้าความรู้สึกเรารู้สึกว่า มันมันมันไม่ใช่อะไรที่ทำงานหนักหรือใช้แรงมากเรารู้สึกอย่างนั้นมันคือการนั่งและการนอนแค่นั้นเองนะคะแล้วมันต้องนานขนาดไหนเนี่ยมันถึงจะอาจจะเกิดภาวะแบบเนี้ย มันมีตัวเลขที่สามารถเฉพาะเจาะจงได้ไหมหรือมันบอกยากค่ะค่ะ
มีค่ะตัวเลขเนี่ยส่วนมากให้จำกันง่ายๆคือ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเป็นเลขหลักว่าถ้า เลขพื้นฐานทั่วไปที่ให้อยากให้จำไว้คือถ้านอนนานในท่าเดิมเกิน2 ชั่วโมงโอกาสเกิดแผลกดทับก็จะเกิดได้การนั่งที่มีปุ่มกระดูก
ค่ะ
สัมผัสบริเวณที่ พื้นผิวใดๆก็ตามอะค่ะอันนั้นน่ะงานปุ่มกระดูกมันจะมีเรื่องของตัว
อืม
ไขมันปกป้องผิวมันน้อยอยู่แล้ว แค่ปุ่มเนี้ยค่ะแค่วางไว้เนี่ย2 ชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ อันเนี้ยนะคะค่ะ
มันก็จะแบบเราคือคนทั่วไปก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มแบบชาๆเหน็บๆแล้วก็จะยกขึ้นแต่คนที่ความรู้สึกตรงนี้ไม่มีอ่ะเขาก็จะแบบอยู่แบบนั้นไปได้เรื่อยๆเลข2 ชั่วโมงเป็นเลขหลักที่ต้องตระหนักไว้ว่าควรจะต้องมีการ
อ๋อ
ยกขึ้นออกจากพื้นผิวที่กำลังวางอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะเดี๋ยวนะคะ
แต่ว่ามันก็จะมี
อย่างเวลาเรานอนหลับเนี่ยเรานอนมากกว่า2
ค่ะ
ชั่วโมงแต่เราไม่ได้นอนนิ่งๆเพราะเรามีการขยับตัวพลิกตัวบางคนบอกฉันนอนโอ้โห10 ชั่วโมงทำไมฉันไม่มีแผลกดทับเพราะว่าเราไม่ได้นอนแบบนิ่งแบบอย่างนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ค่ะมันจะมีอาการเคลื่อนไหวตัวเป็นระยะระยะเวลาเรานอนปกติโดยที่ถ้าเรามีความรู้สึกที่ผิวหนัง
อ๋อ ค่ะ
ระบบการสั่งการเรื่องระบบประสาทเราปกติเนี่ยมันก็จะมีระบบที่ร่างกายปรับเราจะขยับหรือเราจะรู้ตัวเอาเมื่อยแล้วเราก็จะขยับเราเจ็บนิดนึงเราก็จะขยับค่ะแต่พอความรู้สึกตัวที่ลดลงบวกกับการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อทำไม่ได้ดั่งที่ต้องการ
ค่ะ ค่ะ อืม
มันก็ทำทันทีไม่ได้เมื่อเกิดปัญหา ค่ะ
ค่ะแล้วการกดทับนานอย่างที่คุณหมออ่ะ2 ชั่วโมงนี้เป็นตัวเลขที่เนี่ยถ้าเกินจาก2ชั่วโมงเนี่ยมันจะเป็นปัญหาแล้ว
ค่ะ พื้นฐานเป็นพื้นฐาน
กดทับจนเกิดแผลได้ยังไงคะถึงได้เรียกเป็นว่าแผลกดทับเนี่ยนะคะ
ค่ะ พอกดทับใช่ไหมคะแรงกดมันกดทับเสร็จเนี่ย
ค่ะ
ก็คือถ้าแรงมันมากกว่าความดันหลอดเลือด มันก็จะทำให้หลอดเลือดเนี่ยโดนตีบ เลือดไปเลี้ยงผิวนั้นมันก็ลดลง
อืม
ก็คือมันผิวมันขาดเลือดไปค่ะ
อ่าค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะปัจจัยว่าถ้าปัจจัยในเรื่องของโรคประจำตัวของคนไข้ก็จะเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งที่จะเกิดไม่เกิดด้วย ระบบเส้นเลือดที่แข็งหรือเป็นเบาหวานไม่เป็นเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะส่งผลต่อการเกิดและการหายของแผล เช่นกัน
อ๋อ
ค่ะ
มันเริ่มเห็นเป็นสัญญาณไหมคะว่าเริ่มมีภาวะแผลกดทับแล้ว
มีค่ะมัน
มันจะเริ่มจากลักษณะยังไงก่อนคะก่อนที่จะไปเป็นแผลเลยนะคะเริ่มแดงนะคะ
จะเริ่มแดง ถ้าแดง แดงค่ะแดงนี่คือพอเหมือนเราใส่รองเท้าคับ มันก็เท้าก็จะแบบรู้สึกแดงๆเจ็บๆถูกไหมคะหรือว่าเรานั่ง
อืม
หมูเราเอามือวางอย่างเงี้ยค่ะตุ่มกระดูกตรงเนี้ยค่ะวางทับไว้สักพักหนึ่ง
ครับ
ก็จะแดง
อืม
เราก็จะรู้สึกว่าโอเคมันไม่ค่อยสุขสบายแล้วเราต้องเอามันขึ้น แต่คนไข้ที่ความรู้สึกลดลงเขาก็จะไม่รู้สึกแต่จะเห็นแดงๆบริเวณก้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีตำแหน่งแดงอยู่เริ่มต้น
ค่ะ
ก่อนที่ผิวหนังมันก่อนที่ผิวด้านนอกมันจะปริออก
ค่ะ
แล้วแตกเป็นแผล
อืม
อืม
ค่ะ
อ๋อ แดงแล้วก็จะมีภาวะแบบปริแตก แล้วก็เป็นแผลนะคะ
ค่ะ ค่ะแผลเปิดแล้วแผลก็จะสามารถลึกลงไปได้เรื่อยๆเลยค่ะแผลกดทับก็จะลงไปได้
ค่ะ
อืม
เรื่อยๆ
ความอันตรายของแผลกดทับคืออะไรครับ
อ๋อ
ความอันตรายใช่ไหมคะถ้าเกิดเป็นแผลเปิดก็คือเหมือนแผลทั่วไปเลยค่ะคือถ้าแผลเปิดเสร็จเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันปิดถ้ามันไม่ปิดมันก็จะติดเชื้อ
ครับ
อืม
อืม
แล้วก็ตำแหน่งที่มักจะชอบเกิดแผลกดทับเนี่ยก็จะเป็นบริเวณสะโพก ซึ่งบริเวณสะโพกเนี่ยก็จะมีเรื่องของ
อืม
ปัสสาวะอุจจาระ ที่เฉอะแฉะอยู่บริเวณนั้น
อ๋อ
มันก็จะยิ่งหายยากใหญ่เลยเพราะว่าคนไข้กลุ่มเนี่ยก็จะเคลื่อนไหวตัวเองลำบากขับถ่ายได้ไม่ปกติแล้ว
อื
อืม
ม
หรือว่าอย่าง
เพราะ
ค่ะ
เช่น
ว่าสมมติว่าถ้าบังเอิญเกิดกับคนปกติที่ร่างกายแข็งแรงปกติดีแต่ว่าไปมีเหตุอะไรอย่างเช่นสลบไป2 วันอะไรเนี่ยนอนทับตัวเองนานไปหน่อยแล้วเกิดแผลกดทับขึ้นมาเนี่ยการรักษาเนี่ยมันก็ยังพอรักษาได้ตามปกติเพราะว่าเขาไม่ใช่เป็นอย่างนั้นตลอด
ค่ะ
ไม่ใช่จมอุจจาระปัสสาวะเหมือนกับคนที่ ป่วยเป็นโรค
ใช่ใช่ค่ะมีภาวะไขสันหลังบาดเจ็บใช่ค่ะ
ไขสันหลังบาดเจ็บอืมครับ
อืม
มันมีความยากที่ซับซ้อนขึ้นมาอีก ครับ
ค่ะมันจะเป็นแผลที่ค่อนข้างยากหายยากด้วยตัวมันเองอย่างเช่นสมมติว่าคนไข้ขาไม่มีแรงเนี่ยค่ะก็จะนอนแบกขาออกข้างนอกใช่ไหมคะตรงตะปุ่มที่ข้อ
อ๋อ
อืม
เท้าเนี่ยมันก็จะไปกดอยู่ตรงนั้น แล้วเขาไม่สามารถพลิกขาเข้ามาด้านในได้
อ๋อ
ครับ
เหมือนคนปกติที่หรือพลิกตะแคงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแผลมันก็จะไปชอบอยู่ตรงตะตุ่ม ตรงนั้นหรือตรง
อ๋อ
อืม
ค่ะค่ะค่ะ
สะโพกอะไรอย่างเงี้ย
ดังนั้นในผู้ป่วยที่มีภาวะไขสันหลังบาดเจ็บเนี่ยการป้องกันแผลกดทับเนี่ยต้องทำยังไงคะอันนี้เป็นมีหลักการดูแลสำคัญยังไงคะ
เดี๋ยวให้คุณดวงกมลแนะนำให้เป็น
ค่ะ
ได้ค่ะเชิญคุณดวงกมลแนะนำเลยค่ะ
ผู้ประสาท
ก็คือการป้องกันแผลกดทับในคนไข้กลุ่มนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาต้องนอนบนเตียงตลอดเวลา แล้วก็มีข้อจำกัดในการเคลื่อนไหว แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือการควบคุมการขับถ่ายปัสสาวะอุจจาระเนี่ยจะควบคุมไม่ได้ ซึ่งจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดแผลกดทับ การป้องกันก็คือเราจะมี3ด้านหลักๆนะคะ ก็คือดูแลในด้านการลดแรงกด
ค่ะ
ลดแรงเสียดสี แล้วก็ลดแรงเฉือน ด้านที่2ก็คือการดูแลด้านผิวหนัง ในคนไข้ที่ควบคุมการขับถ่ายไม่ได้ ด้านที่3ก็คือการดูแลด้านโภชนาการ ก็คือส่งเสริมเรื่องอาหารที่เพิ่มความแข็งแรงของผิวหนังนะคะ ก็
อืม
ในด้านการลดแรงกดแรงกดทับแรงเสียดทานเนี่ย ในคนไข้ที่นอนบนเตียงนานๆเนี่ยเราจะใช้ที่นอนลมนะคะ ก็คือจะช่วยลดแรงกดแล้วก็ช่วยในการกระจายของแรงเฉือนนะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ถ้าคนไข้นอนติดเตียงนานๆ
ค่ะ
ในคนไข้กลุ่มบาดเจ็บไขสันหลังที่เดินไม่ได้เนี่ย เราก็จะแนะนำให้ใช้ที่นอนลม แล้วก็เราต้องแนะนำคนไข้เรื่องการตรวจสอบประสิทธิภาพของที่นอนลมนะคะ ให้มันมีการทำงานให้มีประสิทธิภาพอยู่ตลอดเวลานะคะ วิธีการตรวจสอบเนี่ยก็คือง่ายๆใช้มือก็คือใช้นิ้วมือเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปใต้ที่นอนลมนะคะ
อืม
แล้วก็
อืม
ใส่เข้าไปบริเวณปุ่มกระดูก ทดสอบที่ปุ่มกระดูกก้นกบก็ได้ค่ะ แล้วก็ลองกระดกนิ้วขึ้นมา
ค่ะ
ถ้าเรากระดกนิ้วขึ้นมาได้ แล้วก็มันไม่ชนกับปุ่มกระดูก แปลว่าที่นอนลมอันนั้นทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ค่ะ
อ๋อถ้าชนแสดงว่าลมมันน้อยไปเลยคะค่ะค่ะ
ที่นอนคืออะไรเป็นยังไง
ค่ะ
ที่นอนลมนี่เป็นยังไงครับ รูปร่างลักษณะขนาด
ที่ รูปร่างลักษณะอาจารย์เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นรูปของอาจารย์เดี๋ยวให้อาจารย์โชว์สไลด์ให้ดูนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันจะเป็นรูปวาดนะคะ เพราะไม่อยากมีปัญหาเรื่อง ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ลิขสิทธิ์
<laughs> โอเคค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องผลิตภัณฑ์
<laughs>
ก็คือมันจะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ไฟฟ้าค่ะ แล้วก็มันจะเสียบไฟเสียบแล้วก็ จะเป็นการเป่าลมเข้าไปอะค่ะ จะเป็นลอน
อืม แสดงว่า
ประมาณนี้ค่ะ
ความหนาประมาณสักกี่นิ้วคะที่นอนลมที่เหมาะสมเนี่ยนะคะ
อืม
ความหนาถ้าเราใส่ลมเข้าไปน่าจะหนาสักประมาณ
ค่ะ
3-4 นิ้วได้
3-4 นิ้วนะคะค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่เราก็ควรหมั่นตรวจสอบประสิทธิภาพการทำงานโดยวิธีการทดสอบที่แนะนำไปแล้วก็คือหมั่นตรวจสอบทุก8 ชั่วโมงอะค่ะเพราะว่าถ้าลมมันไม่เข้ามันก็ไม่มีประสิทธิภาพมันก็ป้องกันไม่ได้
ค่ะ
ก็ควรจะตรวจสอบอย่างน้อยทุก8
อืม
ชั่วโมง ค่ะแล้วก็
อ๋อ
ครับ
การกระตุ้นวิธีแล้วก็ถามได้ค่ะ
ดู
ค่ะ
ครับคือดูไม่ให้แฟบใช่ไหมครับ
ค่ะดูไม่ให้ก็คือไม่ให้แฟบอะค่ะแล้วก็ทดสอบโดยการที่เราสอดนิ้วเข้าไป
อืม
อืม
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็ดูแลโดยกระตุ้น